ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ประชุมคณะรัฐมนตรีและมีมติคณะรัฐมนตรีหลายๆนโยบายในการเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของการนำที่ดินของรัฐมาสร้างที่อยู่อาศัยให้ประชาชนนะครับการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารภาครัฐอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนการเร่งรัดการลงทุนภาครัฐเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการเตรียมความพร้อมแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ใกล้หน้าหนาวเข้ามาอาจจะมีปัญหาเข้ามาอีกก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราไปรับฟังการแถลงสรุปมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับเชิญครับ
ได้มีการสั่งการให้กระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยร่วมกันจัดตั้งคณะทำงานเพื่อการศึกษาความเป็นไปได้และก็ความเหมาะสม รวมทั้งเร่งดำเนินการให้สามารถนำที่ดินของรัฐนะคะที่ อยู่ในความรับผิดชอบของรัฐที่มีอยู่เป็นจำนวนมากให้สามารถนำมาทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยการนำที่ดินของรัฐดังกล่าวมาสร้างที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนแต่กรรมสิทธิ์ยังคงเป็นของรัฐอยู่เพื่อเน้นการส่งเสริมให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพค่ะ ข้อที่สองสืบเนื่องจากการประชุมกับหัวหน้าส่วนของราชการ ระดับปลัดกระทรวงนะคะหรือเทียบเท่าเมื่อวานนี้ค่ะมีการสั่งการให้ มีความร่วมมือระหว่างกระทรวงต่างๆให้บูรณาการการทำงานให้นโยบายต่างๆสำเร็จได้เช่น ในกระทรวงการคลังช่วยเร่งรัดติดตามการเบิกจ่ายของภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของงบลงทุน อันที่สองก็คือให้หน่วยงานร่วมมือกันในการเชื่อมโยงข้อมูลให้สอดคล้องกับนโยบาย Digital Government ของรัฐบาลค่ะ แล้วก็ให้กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงมหาดไทยเร่งศึกษาถึงมาตรการในการรองรับการขยายตัวของเมืองและปรับผังเมืองเพื่อให้รองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม อันที่สี่ก็คือการให้กระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์เร่งหามาตรการในการรับซื้ออ้อยและแนวทางในการกำจัดการเผาอ้อยและก็ข้าวโพดสืบเนื่องมาจากในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เรื่องที่สามนะคะครม.ได้มีการอนุมัติงบกลางเพื่อดำเนินแผนงานโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอวงเงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทจำนวน แปด โครงการทั้งโครงการฟื้นฟูอาชีพหลังน้ำลด การฟื้นฟู ที่เกษตรและซ่อมแซมเครื่องจักรกลเกษตร และการลดภาระหนี้สินของสมาชิกสถาบันเกษตรกรกลุ่มเกษตรกร